ศาสตราจารย์พิเศษอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลครับสวัสดีท่านอาจารย์จรัญครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับเนี่ยก็รออาจารย์ช่วยชี้ทางสว่างหรือทำให้ชัดเจนว่าตกลงมันเป็นยังไงกับเรื่องคำว่าเขากระโดงกับอัมพายครับ
ผมมองทางกฎหมายบทแรกเลยนะเป็นกฎหมายพื้นฐานเรียนกันตั้งแต่ปีหนึ่งเขาเรียกหลักนี้ว่า
ครับ พื้นฐานเลยเหรออาจารย์ อืม
เขาเรียก
พื้นฐานเหรอ
หลัก เขาเรียกหลักผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีไปกว่าผู้โอน
ครับ ผู้รับโอน
คือคือ
เดี๋ยวอาจารย์ผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีกับผู้โอน
คือถ้าเราไปซื้ออะไรจากใครเนี่ย
ครับ
ถ้าคนขายของเรามีสิทธิ์แค่สิบ เราก็ได้มาอย่างมากที่สุดแค่สิบที่เขามี
ครับ
เราจะได้เกินกว่าที่คนขายให้เรามีเนี่ยไม่ได้
อืมไม่ได้เออเข้าใจง่ายครับครับ
ถูกไหมครับ อ่าเนี่ย หลักนี้ใช้มาตั้งแต่สมัยโรมันนะครับอ่า
ครับ
ทีนี้ทีนี้ จากปัญหาเนี่ย ก็จะได้ข้อกฎหมายเบื้องแรกก่อนเลยนะยังไม่ไม่เป็นคุณเป็นโทษกับใคร ถ้าคนที่ขายที่ดินให้เราเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ ไม่มีอำนาจขาย
ครับ
แล้วเราหลงไปซื้อจากเขาอะ
ครับ
เราจะไม่มีทางได้กรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นเลย
เราไปหลงซื้อเราไม่รู้
เห็นไหมครับ จากคนที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยถูกไหมครับ
เราก็ไม่มีสิทธิ์เหรอฮะ จากคนไม่สิทธิ์
เนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้เพราะหลักผู้รับ
อาจารย์โทษทีแล้วแล้วถ้าเราไม่รู้ล่ะเราไม่รู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ล่ะ
อ่าอ่าเนี่ยจะมาเป็นข้อยกเว้น
อ่าครับ
พอพอไม่รู้เนี่ยกฎหมายบทที่สองที่เริ่มกระชับเข้ามาว่า ก็เท่ากับเขาถูกคนขายเนี่ยหลอกถูกไหม
อ่าอ่าครับ
เขาก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคนขายได้
ครับ
เขาเรียกว่าค่าเสียหายฐานถูกรอนสิทธิ์
ถูกร้อนสิทธิ์ครับ
ที่ดินที่ผมซื้อจากคุณมาเนี่ยจ่ายเงินให้คุณแล้วแต่มันหลวงเอาคืนไปคนนั้นเอาคู่มีกรรมสิทธิ์เอาคืนไป ผมไม่ได้ผมถูกรอนสิทธิ์
ครับ
คุณผู้ขายคุณต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้ผม อันนี้อันนี้โดยโดย
ครับ
เบสิกอีกเหมือนกัน อ้าวสามถามว่า ถ้าถ้าคนซื้อเขาสุจริตเนี่ย เขาควรจะได้รับอะไรมากกว่าการไป เรียกค่าเสียหายจากคนขายไหมเช่น
ครับ
มันเรียกร้องจากรัฐ จากหน่วยงานของรัฐได้ไหมโดยหลักไม่ได้นะครับ
ครับ
โดยหลักไม่ได้เพราะเรื่องซื้อขาย มันเป็นเรื่องระหว่าง คู่สัญญาผู้ซื้อผู้ขายรัฐเขาไม่เกี่ยวนี่ โอเคนะครับ
ครับ
อ้าว ทีนี้ก็เกิดว่าเอาแต่รัฐเนี่ยที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ดินที่ รัฐ ไปออกโฉนดให้เขานี่ไปออกโฉนดในชื่อผู้ขายถูกไหมครับ
อืม ครับ
ผู้ขายเขาก็ เขาก็เอามาขายโดยเขาไม่มีสิทธิ์ผู้ซื้อก็หลงเชื่อโฉนด
ก็ไม่รู้ ครับ
อ้าวหลงเชื่อโฉนดคล้ายๆวัดสวนแก้วอ่ะ มูลนิธิวัดสวนแก้วอ่ะถูกไหม
อ่า ถุงถุงขนมถุงขนมนี่แหละ
อ่า เออเออเอออย่างเนี้ย รัฐ ควรจะต้องรับผิดชอบไหม เห็นไหมครับว่า
ครับ
คุณออกคุณออกโฉนด ผิดผิดเนี่ย แล้วก็ทำให้ผู้ที่ชอบประชาชนที่สุจริต ไปซื้อจากคนไม่มีสิทธิ์ ฟ้องเรียกค่าเสียหายฐานรอนสิทธิ์ได้แต่แกไม่มีจ่ายอะ
ครับ
ถูกไหม เขาก็เสียหายไงอันเนื่องมาจากโฉนดที่ มันไม่ถูกต้องที่รัฐออกให้เขาเนี่ย ตรงนี้แหละ ที่เป็นปัญหาว่า คุณต้องไปฟ้อง จากหน่วยงานของรัฐ ต้นสังกัดเป็นคดีละเมิด ตามกฎหมายละเมิด ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ สองห้าสามเก้าแต่ไม่ใช่ว่า คุณไป คุณไปเอาเงินงบประมาณของแผ่นดินเนี่ยมาชดเชย ให้กับ
อืม
ให้กับผู้ซื้อโดยสุจริตเหล่านี้
ครับ
มองเห็นนะเออปัญหาที่เขาโต้แย้งเขาบอกเฮ้ย คุณจะไปเอางบประมาณแผ่นดินน่ะ จัดสรรจัดงบประมาณเอางบประมาณมาชดเชยให้เนี่ย มันไม่ถูกนะ มันไม่มีกฎหมายเปิดช่องอย่างนี้นะ ถึงแม้ว่าโดยหลัก ความ เป็นธรรมเนี่ย รัฐก็ควรจะ ช่วยเหลือคนที่ซื้อโดยสุจริต โดยหลงเชื่อโฉนด
ครับ
ที่รัฐออกโดยไม่ถูกต้องเนี่ย ได้แต่ว่า มันก็มีกฎหมายวางไว้ไง ก็
ครับ
ก็เท่ากับหน่วยงานของรัฐทำละเมิดคุณก็ไปฟ้องแล้วศาลก็จะวินิจฉัยเป็นรายกรณีไปว่า คุณสุจริตหรือไม่ ถ้าคุณไม่สุจริตนะคุณมีส่วนร่วมรู้เห็นด้วยที่จะเอาที่ดินอ้าวอย่างนี้คุณไม่มีสิทธิ์เลยแม้แต่จะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคนขายยังยากเลย
โดนด้วย
จะมาขอให้เอาเงินงบประมาณของรัฐไปจ่ายเนี่ยไม่มีทางแล้วจะมาฟ้องเรียกค่าเสียหายฐานละเมิดของรัฐตามละเมิดจากหน่วยงานของรัฐก็ยากอีกเพราะคุณไม่สุจริต
ไม่ได้ ครับ
มองเห็นไหมต้องแยกอย่างเนี้ย
นี่ใครจะตีความใครจะตีศาลแล้วว่าคุณสุจริตหรือเปล่า
ใช่ ใช่ พอพอแยกอย่างนี้เนี่ยเขาถึงบอกว่าคุณต้องไปฟ้องศาลเป็นรายคดี นี่สำหรับ
อืม
ที่ดิน
นี่เราพูดถึงแอลพายป่ะ
ธรณีสงฆ์นี่คือที่ดินธรณีสงฆ์
ธรณีสงฆ์ ธรณีสงฆ์ครับ
นะครับ อ้าวคุณต้องไปฟ้องเรียก ค่าเสียหายจากคนขาย และถ้าคุณสุจริตคุณอาจจะฟ้องเรียกค่าเสียหายฐานละเมิด จากหน่วยงานของรัฐต้นสังกัด
ครับ
ครับผม
ครับ
เนี่ยอย่างเนี้ย ผมคิดว่า เริ่มต้นอย่างนี้แล้วส่วนว่าทางการเมืองเห็นว่าควรจะออก กฎหมายออกระเบียบให้เอาเงินงบประมาณไปชดเชยกันไปเลยไม่ต้องให้ ประชาชนต้องไปฟ้องจากนู่นฟ้องนี่อันนี้ก็เป็นเรื่อง การเมืองไปไม่ใช่หลักกฎหมาย
นี่ถ้าเอาอย่างรูปธรรมอาจารย์บอกคนที่ลงรูปธรรม
ครับ
สมมุติว่ากรณีที่อัลไพน์แหละ แล้วกรมที่ดินต้อง ต้องชดใช้ หรือตีความว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ยกรมที่ดินไม่สามารถที่จะเอางบประมาณของรัฐบาลหรือกรมที่ดินจ่ายให้กับ
ใช่ต้องรอจนกระทั่งศาลมีคำพิพากษาถูกไหมแล้วกรมที่ดินก็จะต้องไปตั้งงบประมาณ
เจ้าของแอลไพน์หรือหมู่บ้าน ครับ
เอามาชดใช้ตามคำพิพากษาเหมือนคดีฆ่าโง่ ตางๆนะ
เขาเบล่ ว่าฮะ
ถูกไหมครับ
ต้องขึ้นศาลอะไรอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ว่า
อาจารย์ต้องขึ้นศาลอะไร
เอ่อ ถ้าถ้าทำผิดโดย
ครับ
โดย ไม่มีอำนาจเกินอำนาจไปศาลปกครอง แต่ถ้าทำผิดโดยวิธีปฏิบัติ
ศาลปกครอง
เช่นคนขับรถอย่างเนี้ยไม่ไปศาลปกครองไปศาลยุติธรรม อันนั้นเป็น
ครับ
technicality แต่กฎหมายเหมือนกัน จะไปศาลไหนกฎหมายเหมือนกัน
อืม
ครับ
งั้นถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานบอกพร้อมแล้วเตรียมเงินมาแล้วจะชดเชย ไม่ได้
อ้าวก็เหมือนนั่นไง ค่าโง่อะไรล่ะ พุทธโฮเวลอ่ะ
อ่า โอเบลอ่ะสู้กัน
เออนี่มีคำพิพากษาปั๊บ ของศาลปกครองสูงสุด แกรีบจ่ายเลยสองพันกว่าล้านก่อนดีว่าเขายังไม่ทันนะ
อ่า
อ่าเห็นไหมแล้วก็ในที่สุด
อันนั้นยุ่งเหมือนกันเหมือนกัน
คำพิพากษาสูงสุดศาลศาลปกครองสูงสุดก็กลับเปลี่ยน เป็นตรงข้ามเลย
ครับ ครับ
นะฮะก็นี่แหละนี่เป็นเหตุที่ว่ามันไม่ควรในทางกฎหมายถึงเห็นว่ามันไม่ควรที่จะ
อ่า
เอาตั้งงบประมาณแล้วเอางบประมาณจ่ายเหมาเหมาทั้งหมดโดย ให้ให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไปแยกแยะเอง ใครควรจะได้คืนเท่าไหร่เท่าไหร่ มันไม่ มันไม่กระจ่างชัดมันไม่แน่นอนเหมือนให้ไปเป็นคดีครับ
ครับ แต่ใครที่คิดว่าหวานหมูละเดี๋ยวจะได้ชดเชยละ ไม่ง่าย
ผมผมคิดว่ายากแหละครับ เว้นแต่เว้นแต่
อืม
รัฐสภาจะออกเป็นพระราชบัญญัติ เริ่มตั้งแต่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติโอนที่ธรณีสงฆ์โอนกรรมสิทธิ์ให้กับคนที่สุจริตเป็นรายเคสแล้วก็ตั้งกรรมการไปตรวจสอบอะไรอย่างเนี้ยโอ้โหเรื่องใหญ่นะ
ครับ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่
ไม่น่าง่ายนะ ผมผมยังคิดว่าถ้าเกิดรัฐรัฐรัฐสภาทำเรื่องนี้จริงเนี่ย
อ๋อ
น่าจะอยู่ยากนะ
ก็ก็มีประเด็นทางการเมืองที่
ครับ
ที่โอ้โหมันเสี่ยงมากๆอ่ะ
อย่างมาก
นะครับสำหรับสำหรับฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
อ่ะ ผมมีเวลาพูดไปถึงเรื่อง
เรื่องหนึ่ง
เขาที่ดิน
เขาเขากระโดง
ของการรถไฟ
องค์การรถไฟ
ของการรถไฟก็จะกลับมา ทำนองเดียวกันว่า คนไปซื้อที่ดิน ซื้อโดยสุจริต
ครับ
จากคนที่มีชื่อในโฉนด แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กรรมสิทธิ์จริงเพราะโฉนดออกผิดถูกไหมครับ
ครับ
ไปออกทับที่ของการรถไฟซึ่งมีกฎหมายคุ้มครองว่า คนอื่นจะไปเรา จะไปเอาไปขายโดยไม่ได้มันเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ
องค์การรถไฟ
สมสมมุตินะครับ
อ่า ครับ
อ่ะ ปัญหามันเดินมาแนวเดียวกันผู้ซื้อก็ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายฐานรอนสิทธิ์ จากคนขาย ที่คุณเอาที่ดินที่คุณไม่มีกรรมสิทธิ์จริงมาขาย
มาขายเรา
ถูกไหมครับเออ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็เอ้าถ้าซื้อโดยสุจริตแล้วก็เชื่อโฉนด ที่ กรมที่ดินออกมาสมมติว่าออกมาโดยผิดผิดจริงตามคำพิพากษาของศาลนะครับ แล้ว คุณก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายฐานละเมิดก็อีกอ่ะคุณมันก็ไม่จบ ทันทีคุณก็ต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายฐานละเมิด
ครับ
ทำนองเดียวกันเลยครับเป็นรายกรณีไปเพราะฉะนั้นที่มีผู้ให้ความเห็นว่าเฮ้ยเรื่องมันยังไม่ยังไม่จบนะ คำพิพากษาของศาลในคดีชุดแรกเนี่ยที่ว่าที่ดินมันเป็นของการรถไฟแล้ว ไอ้ที่ไปออกโฉนดมาเนี่ยใช้ไม่ไม่ถูกต้องหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นคำพิพากษาที่มีผลผูกพัน คู่ความในคดีนั้นเท่านั้น เพราะมันเป็นคำพิพากษาคดีแพ่ง มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนที่ธรณีสงฆ์
ครับ
ที่ธรณีสงฆ์เนี่ยมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ยืนยันเลยที่ธรณีสงฆ์ เอาไป โอนให้ใครเอาไป ออกโฉนดให้ใคร
ไม่ได้
ต่างๆไม่ได้
นี่ชัดเจน
เออ ต้องจะจะโอนได้ต้องออกพระราชบัญญัติโอนที่ดินธรณีสงฆ์ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วที่ดิน อัลไพน์เนี่ย พอ พอเจ้าของที่ดินคนเดิมชื่ออะไรล่ะคุณเนื่อมคุณยายเนื่อม
คุณเนื่อมปั้นใจเนื่อมใจเนื่อม
ทวดเนื่อมเออเนี่ย ถึงแก่ความตายปั๊บกรรมสิทธิ์ตกทอดแก่วัด ที่ที่เป็นผู้รับพินัยกรรมทันทีเลยนะโดยผลของกฎหมายไม่ต้องให้ใครมาสั่งเพราะฉะนั้นพอ
ครับ
ผู้ผู้ทำพินัยกรรมตายที่ดินแปลงนี้ กลายเป็นที่ธรณีสงฆ์โดยผลของกฎหมายยืนยันโดยมติที่ประชุมใหญ่ของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ
เห็นไหมครับ เพราะเป็นที่ธรณีสงฆ์ปั๊บ คนที่ไปสั่งให้ ออกโฉนดคนที่ไปสั่งกลับอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ใช้ไม่ได้หมดเลยครับมันเสียหมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับ การออกโฉนด หลังจากนั้นก็ใช้ไม่ได้ ไม่มีกรรมสิทธิ์จริง เพราะฉะนั้น มันมันเคร่งครัดยิ่งกว่าเรื่องของ เรื่องของที่การรถไฟ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยสรุปเขาคือตกลง กรณีที่ดินที่เขากระโดงเนี่ย ตกลงว่า มันติดตรงไหนอยู่แล้วที่ดินเขากระโดงตรงเป็นของการรถไฟแล้วหรือยัง
อ๋อเนื่องจากว่า มันมัน มันเกิดจากคำพิพากษามันชัดขึ้น ในระดับหนึ่งคือคำพิพากษาของศาลที่ถึงที่สุดแล้ว
ครับ
ว่ามันเป็นที่ดินของการรถไฟเขา
ที่ดินการรถไฟครับ
ไอการออกโฉนดเนี่ยมันทับที่ของการรถไฟมันก็เป็นโฉนดที่ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์
ครับ
ในตัวของมันเองถูกไหมครับ
ครับ
แล้วแล้วพอ มีคำพิพากษาอย่างนี้เนี่ยคำพิพากษานี้ผูกพันเด็ดขาดเฉพาะคู่ความในคดีนั้น
เฉพาะคู่ความครับ
ตามวิแพ่งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวรรคหนึ่ง เอามันเป็นคำพิพากษาที่แสดงถึงกรรมสิทธิ์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าวรรคสองให้เอาไปยันคนภายนอกได้ด้วยแต่ไม่ได้ยันเด็ดขาดเป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นบุคคลภายนอกเขามีสิทธิ์ที่จะต่อสู้และขอพิสูจน์หักล้างเพราะเขาไม่ได้เป็นคู่ความเขาไม่เคยมีโอกาสต่อสู้ในคดีนั้นมาก่อน
ครับ
กฎหมายต้องให้โอกาสเขาต่อสู้พิสูจน์สิทธิ์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันถึงไม่ตกผลึกไงมันถึงยังไม่ ไม่ชัดเจนทีเดียว ก็แต่ก็ทำให้
อืม
สถานะทางกฎหมายของ การรถไฟแห่งประเทศไทยเด่นชัดขึ้นล่ะ
ครับ
เนี่ยนะครับ
นั้นน่าลงในเชิงรูปธรรมสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยกำลังต่อสู้เชิงกฎหมายกับกระทรวงคมนาคมนี้ก็ถือว่า มีเหตุมีผลพอที่จะต้อง รอการตัดสินของศาลอีกทีใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับก็เรื่องของเรื่องก็คือถ้าการรถไฟจะเอา ให้ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ในในโฉนดได้เนี่ยนะการรถไฟ อาจจะต้องไปฟ้อง คนที่มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ในโฉนด ซึ่งซึ่ง เขาก็อ้างว่าเขามีสิทธิ์ตามตามโฉนดการรถไฟก็อ้างว่าแต่โฉนดเนี่ยออกทับที่ดินของการรถไฟเพราะฉะนั้นมันไม่มีผลบังคับเนี่ยการรถไฟก็จึงต้องไปฟ้องเพิกถอนโฉนดขับไล่เขาออก
ครับ
ต้องเป็นลายคดี เห็นไหม มันไม่ใช่มันไม่ใช่กฎหมายที่บังคับ
อืม
ได้ ทั่วไปเลยอ่ะมันไม่เหมือนที่ดินที่เป็นที่ธรณีสงฆ์อ่ะมันต่างกัน คนละคนละพูดง่ายๆความเคร่งครัดความ คุ้มครองที่ที่มัน ระดับความเข้มเนี่ยมันต่างกันครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นในฐานะที่คนที่ติดตาม ยังไม่เข้าใจข้อเท็จจริงแง่กฎหมายนะ ควรควรจะมองสองเรื่องนี้ยังไงอาจารย์
ผมผมก็คิดว่า ตัว ตัวสองกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะในเรื่อง
ครับ
ที่ดินการรถไฟนะ ก็ทั้งกระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ต้องหารือกัน
เอากันนะ
แล้ว แล้วก็หาทางออก ให้กับ
ครับ
ผู้ซื้อที่ดินนี้ตามโฉนดโดยสุจริต ว่าจะจะแก้ไขเขาอย่างไร นึกออกไหมครับ
ครับ
ถ้าตกลงกันได้ สามฝ่ายฝ่ายผู้ซื้อ ตามโฉนด กรมที่กรมที่ดินของมหาดไทยและการรถไฟของคมนาคม หาทางออกที่พอเหมาะพอควร วินวินและวินด้วยกันทั้งสามฝ่ายได้ มันก็จบดีกว่าไปฟ้องอ่ะไล่ฟ้องอ่ะ
อืมอืม
ส่วนจะไปออกกฎหมายเหมือนเรื่องที่ธรณีสงฆ์ก็ไม่ได้มันไม่มีเหตุจะไปออกกฎหมาย
ครับ
มองเห็นไหมครับ
ครับ
อย่างนี้น่าจะดีกว่าแล้วก็แยกแยะ ระหว่างคนซื้อโดยสุจริตกับคนที่ซื้อโดย
โดยไม่
ไม่สุจริต
โดยไม่สุจริตนะครับ
ครับแล้วก็
ครับ
พอเราแยกแยะได้แล้วว่าเอ้า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ซื้อโดยไม่สุจริต
ครับอาจารย์จรัญต้องขออภัยฮะกระจ่างชัดในเวลาอันจำกัดตัวนี้
ฟ้องขับไล่
ครบถ้วน
หมดแล้ว
นะฮะขอบพระคุณอาจารย์จรัญแล้วก็ลาลารายการไปด้วยกันครับอาจารย์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ